อนุมานสูตร ตอนที่หนึ่ง กระจกส่องใจ จากพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบสอง มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก์
หลวงพ่อเจ้าคะ หนูซาบซึ้งกับเรื่องราวในจุนทกขันธสูตรเป็นอย่างยิ่ง และได้รับความเข้าใจในเรื่องความเพียรที่ถูกต้องแล้ว หนูอยากจะขอความเมตตาหลวงพ่อ ช่วยอธิบายพระสูตรต่อไปเจ้าค่ะ
เจริญพรโยมวาสนา โดยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง พระสูตรลำดับต่อไปมีชื่อว่า อนุมานสูตร ซึ่งเป็นชื่อที่สื่อถึงหัวใจของพระสูตรนี้โดยตรง คำว่า อนุมานะ อ่านว่า อนุมานะ แปลว่า การคาดคะเน การเปรียบเทียบ หรือการน้อมเข้ามาสู่ตน ดังนั้น อนุมานสูตรจึงเป็นพระสูตรที่ว่าด้วย การพิจารณาตนเองโดยการเปรียบเทียบกับผู้อื่น หัวใจสำคัญของพระสูตรนี้คือ การที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ได้แสดงธรรมสอนให้ภิกษุทั้งหลาย รู้จักวิธีตรวจสอบและขัดเกลาตนเอง เพื่อให้เป็นที่รักใคร่และว่ากล่าวตักเตือนได้ง่าย
น่าสนใจมากเลยค่ะหลวงพ่อ เป็นเหมือนการส่องกระจกดูตัวเองใช่ไหมคะ แล้วเรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นอย่างไรคะ
พระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้น เมื่อท่านพระมหาโมคคัลลานะได้กล่าวเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้ว แสดงธรรมขึ้นว่า ดูกระอาวุโสทั้งหลาย ถ้าภิกษุรูปหนึ่ง ปวารณาตนว่า ขอท่านผู้มีอายุทั้งหลาย จงว่ากล่าวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเป็นผู้ที่ท่านว่ากล่าวได้ง่าย แต่เธอกลับเป็นคนที่ว่ายาก สอนยาก ไม่มีความอดทน เพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ก็ย่อมไม่คิดที่จะว่ากล่าวหรือสั่งสอนเธอ เพราะเห็นว่าเป็นคนที่พูดด้วยยาก
น่าสนใจมากเลยค่ะหลวงพ่อ เป็นเหมือนการส่องกระจกดูตัวเอง ใช่ไหมคะ แล้วลักษณะของคนที่ว่ายากนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
ท่านพระมหาโมคคัลลานะ ได้จำแนกอกุศลธรรม สิบหก ประการ ที่เป็นเหตุให้บุคคลกลายเป็นคนว่ายาก ซึ่งเป็นชุดเดียวกับอุปกิเลสของจิต ที่เราเคยคุยกันมาแล้วในวัตถุปมสูตรนโยม เช่น เป็นผู้มีความปรารถนาลามก เป็นผู้ชอบยกตนข่มผู้อื่น เป็นผู้มักโกรธ ผูกโกรธ เป็นผู้ลบหลู่ ตีเสมอ ริษยา ตระหนี่ เป็นผู้โอ้อวด มีมายา กระด้าง ดูหมิ่น และเป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นในความคิดเห็นของตนเอง เมื่อภิกษุใดมีธรรมะอันเลวทรามเหล่านี้อยู่ เพื่อนภิกษุก็จะพากันหลีกหนี เปรียบเหมือนหนองน้ำที่เต็มไปด้วยอสรพิษ อุปมาที่หนึ่ง แม้หนองน้ำนั้นจะมีดอกบัวที่สวยงาม แต่เมื่อผู้คนรู้ว่ามีอสรพิษร้ายซ่อนอยู่ ก็ย่อมไม่มีใครกล้าที่จะลงไปเก็บดอกบัวนั้น ฉันใดก็ฉันนั้น แม้ภิกษุรูปนั้นจะมีความรู้ความสามารถ แต่เมื่อมีนิสัยที่ไม่ดีซ่อนอยู่ ก็ย่อมไม่มีใครอยากเข้าไปคบหาหรือตักเตือนฉันนั้น อุปมาที่สอง หรือเปรียบเหมือนต้นไม้ที่มีหนามแหลมคม แม้จะให้ร่มเงาที่ดี แต่ก็ไม่มีใครอยากเข้าไปพักพิง เพราะกลัวจะถูกหนามทิ่มต่ำ อุปมาที่สาม หรือเปรียบอีกอย่างก็คือ อาหารที่ผสมยาพิษ แม้จะดูน่ารับประทานเพียงใด แต่ผู้มีปัญญาย่อมรู้ว่าไม่ควรบริโภค เพราะจะนำมาซึ่งความพินาศในที่สุด
เป็นอุปมาที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะหลวงพ่อ แล้วเราจะรู้ตัวได้อย่างไรคะ ว่าเรากำลังมีอกุศลธรรมเหล่านี้อยู่หรือไม่
นี่คือหัวใจของการอนุมานะที่ท่านได้สอนไว้นะโยม ท่านกล่าวว่า ภิกษุนั้นพึงอนุมานตนด้วยตนเอง หรือตรวจสอบตนเองด้วยคำถามเหล่านี้ว่า บุคคลผู้มีความปรารถนาลามก เป็นผู้มักโกรธ เป็นผู้ถือมั่นในทิฏฐิของตนเอง เป็นบุคคลที่ไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่พอใจ ของเราฉันใด ถ้าเราเป็นผู้มีความปรารถนาลามก เป็นผู้มักโกรธ เป็นผู้ถือมั่นในทิฏฐิของตนเอง เราก็ย่อมไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่พอใจของผู้อื่นฉันนั้นเหมือนกัน
หนูเข้าใจแล้วค่ะ คือการใช้หลักเอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นเอง สิ่งใดที่เราไม่ชอบให้คนอื่นทำกับเรา เราก็ไม่ควรทำสิ่งนั้นกับคนอื่น
ถูกต้องที่สุดเลยโยม มันคือการใช้กระจกเงาแห่งจิตสำนึกของตนเอง ในการส่องดูพฤติกรรมและความคิดของเรา เมื่อภิกษุพิจารณาตนเองอย่างนี้แล้ว ถ้าเห็นว่าตนเองยังมีอกุศลธรรมเหล่านั้นอยู่ ก็พึงพยายามละธรรมะอันเลวทรามเหล่านั้นเสีย แต่ถ้าพิจารณาแล้ว เห็นว่าตนเองปราศจากอกุศลธรรมเหล่านั้นแล้ว ก็พึงมีความปราโมทย์และปีติหล่อเลี้ยงตนเองอยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน และมันเจริญในกุศลธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป
แล้วการตรวจสอบตนเองยังต้องอาศัยปัจจัยภายนอกอีกหรือไม่คะ
ต้องอาศัยสิโยม ท่านพระมหาโมคคลานะได้แสดงต่อไปว่า นอกจากจะอนุมานตนด้วยตนเองแล้ว ภิกษุยังควรพิจารณาตนเอง โดยอาศัยการสังเกตจากผู้อื่นอีกด้วย
ซึ่งเป็นวิธีการที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก เปรียบเสมือนการที่เราไม่ได้ส่องกระจกแค่บานเดียว แต่ยังให้เพื่อนสนิทช่วยดูความเรียบร้อยของเราจากมุมอื่นๆด้วย เพื่อให้แน่ใจว่า เราดูดีอย่างรอบด้านจริงๆ ซึ่งเราจะได้มาสนทนากันในตอนต่อไปนะ
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะสำหรับตอนนี้ หนูจะตั้งใจรอฟังวิธีการตรวจสอบตนเองจากมุมมองของผู้อื่น ในตอนต่อไปด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ